ไปแลประเพณีชักพระทางน้ำของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเขาก็ร่วมมือกับหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางภาครัฐภาคเอกชนท้องถิ่นต่างๆนะคะนำเรือพนมพระมารวมกิจกรรมประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตอนนี้เริ่มแล้วนะคะพันพรื้มั่งไปติดตามได้จากรายงานเลยค่ะ
ในเรื่องของประเพณี ชักพระทอดผ้าป่าแข่งเรือยาวของจังหวัดสุราษฎร์นี่ก็จะเป็นประเพณีที่จัดขึ้นมาทุกปีนะครับจริงๆมีหน่วยงานบูรณาการสามหน่วยงานหลักก็คือมีอบจ.มีเทศบาลนครแต่ในส่วนของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยจะดูในเรื่องของการชักพระทางน้ำนะครับจุดประสงค์หลักของจังหวัดก็อยากจะฟื้นฟูประเพณีชักพระทางน้ำนะปัจจุบันเนี่ยเราจะมาชักพระทางบกกันมากนะครับก็ร้อยว่าลำแต่ว่าในขณะที่ชักพระทางน้ำในตอนนี้เรืออยู่สี่ลำนะแต่ว่าทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็พยายามที่จะสนับสนุน ให้วัดที่มีพื้นที่ที่ติดกับลำน้ำเนี่ยได้ออกมาหลวมประเพณีให้มากขึ้นคาดว่าปีๆต่อไปเนี่ยน่าจะมีเรือพระทางน้ำมากขึ้นครับ ปีนี้หลังจากเรามีบทเรียนหลายๆปีที่เราทำขึ้นมาเราก็อยากจะฟื้นฟูโดยใช้ทางคณะสงฆ์นะครับแล้วก็ทางผู้นำท้องที่ท้องถิ่นเนี่ยได้ร่วมมือกันเพื่อที่จะมาว่างกรอบในการที่จะทำขบวนเรือพระทางน้ำนี่ให้มันดูสมบูรณ์ยิ่งใหญ่ว่าทุกปีนะครับซึ่งปีนี้เราก็จะมีในเรื่องของการอุดหนุนให้ทางวัดเนี่ยได้จัดเรือ วิถีชีวิตนะได้เข้ามารวมแล้วก็มีทางตำรวจน้ำทางกรมเจ้าท่าทาง สำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยรวมทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับได้มารวมขบวนเรือทางปีนี้เนี่ยเป็นปีมหามงคลครบหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็จะมีเรือตราสัญลักษณ์นะครับแล้วก็มีเรือธงริ้วธงแล้วก็เรือมหรสพของการแสดงพื้นบ้านที่เข้ามารวมขบวนคาดว่าจะยิ่งใหญ่กว่าทุกปีครับ จริงๆในเรื่องของพิธีเปิดนะครับก็จะเปิดในวันที่สิบแปดแต่งานเนี่ยจะเริ่มมาก่อนอยู่แล้วครับแต่สิบแปดเนี่ยจะเป็นพิธีเปิดซึ่งจะเปิดทางเรือพระทางบกแล้วก็ทางน้ำแต่ในขณะที่เรือพระทางน้ำเนี่ยก็จะน่าจะ เคลื่อนขบวนหลังจากที่เรือพระทางบกนี้ได้ได้เคลื่อนขบวน ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับรวมถึงพี่น้องประชาชนชาวไทยนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาอยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับได้ รวมประเพณีชักพระทอดผ้าป่าแข่งเรือยาวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับถึงพิธีเปิดจะ มีในวันที่สิบแปด ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็มีการแสดงแสงสีเสียงในภาคค่ำนะครับแล้วก็มี นำผู้ดนตรีนะครับซึ่งปีนี้ก็คิดว่าจะจัดได้ยิ่งใหญ่กว่าทุกปีเพราะนั้นก็ขอเชิญชวนพี่น้องทุกคนได้มารวมชมมารวมเชียร์มารวมแชร์และก็รวมชมการแสดงรวมถึงการชิมอาหารพื้นถิ่นของจังหวัดสุราษฎร์ธานีในปีนี้ครับผม
ไม่รู้นะ อ่ะนะครับนั่นก็คือประเพณีชักพระนะครับบอกกันอีกทีน้องยอมในคืนวันที่สิบแปดคืนต่อเช้าเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
สำนักวัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีเขาจัดกิจกรรมนะ ลากพระทางน้ำ
อืม
กิจกรรมวัฒนธรรมนะครับ
ค่ะ
ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่บริเวณ
หน้า
เวทีกลาง กรงวัดกลางเก้า
หน้าบัตรกลางเก้าอ่า
หน้าวัดกลางเก้านะครับพี่น้องไปชมกันได้นะอลังการและ
อืมนะคะ